บรรยากาศนะครับการมารับคืนมงกุฎของฟ้าใสปวีณสุดานะครับ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ครับ ตอนนี้คือหลังพิธีรับมงเสร็จแล้วก็แฟนคลับ มาถ่ายรูปคู่นะครับ โดยให้ยืนเรียงแถวนะครับ แฟนคลับมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ ส่วนสื่อมวลชนนั้นกลับไปแล้วนะครับ เหลือแต่แฟนคลับ สื่อมวลชนก็มาเยอะครับ มาประมาณสิบกว่าช่องเลยครับ สื่อมวลชน ตอนนี้สื่อมวลชนกลับไปแล้วนะครับ เหลือแต่เฉพาะแฟนคลับ
อันนี้เป็นก็ถ่ายรูปกับน้องฟ้าใสนะ ฟ้าใส is like working, taking a picture with her crown and all of her fans. Yeah. Actually, this is like after the Miss Universe twenty nineteen ceremony. Everybody loved Fasai. She's gorgeous. This is like the real Miss Universe taking photo of her with her fans.
พี่ ขอถ่ายรูปรวมหนึ่งรูปได้ไหมครับ คนคนผู้ใหญ่แล้วกันเชิญเลยครับทุกคนเข้าเลยนะเออหมดเลยนะถ่ายเลยครับรวม เชิญเลยขึ้นมา
ตอนนี้พี่เอสกำลังเรียกแฟนคลับทุกคนมาถ่ายรูปรวมครับ
อะไรนะ นี่ไงฟ้าใสมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยฟ้าใสมายืนตรงนี้ไอพี่พี่เขายืนแล้วฟ้าใสยืนมาตรงนี้ แป๊บนึง โอเคฟ้าใสไปยืนตรงนี้พี่ๆเขาได้ไม่เคลื่อนมาปุ๊บอ่ะครับอ่ะเลยครับทุกคนอ่ะขอกล้องทางนี้หน่อยอ่ะฟ้าใสหันหน้าทางนี้หันหน้านี้อ่ะทุกคนเข้าเลยครับทุกคนเข้าเลยครับบางคนนั่งหน้าก็เดินเข้าเลยครับอ่า
กล้องไหน กล้องไหนพี่เอส
ขอกล้องหน่อยเป็นเออ
นั่งก็ได้ ไปไหนอ่ะ พี่เคนมานี่
Now she's taking a group shot.
ย่อๆค่ะ นั่งก็ได้ค่ะ